ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านครับ เมตตามอบหมายให้พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าวาดวัดหนองแวงพระอารามหลวง
สเมตตา ปทานตาจันทลิเควิมา เน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับเจ้าหน้าที่จะได้กราบอาราธนา เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน ประกอบพิธียกยอดฉัตรทองคำ บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว
นันทิวัฒโน เอวังตวัง ปะ ตังสุโห ทิตังสุข ราคิตาปัลลังเกสีเสปทวิโป โป คะเล อภิเส เก ปทา คินาปทา คินานิกาต